ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ ไปดูตำรวจชุดสืบสวนสภ.หาดใหญ่ชุดปฏิบัติการหนึ่งไปตรวจค้นบ้านเช่าหลังนี้อยู่ในซอยเก้าพี่น้อง เขตเทศบาลเมืองควนลังอำเภอหาดใหญ่อยู่แถวๆชานเมืองหาดใหญ่ครับ เพราะรู้มาว่าที่นี่ทำปืนเถื่อน คือไอตอนเข้าไปจับจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ได้ครับ เพราะว่าไอคนที่จะไปจับนอนหลับสนิทหลับลึก หลับเป็นตายอยู่ในบ้าน คิดดูครับตำรวจไปกันเต็มบ้านเข้าไปในห้องก็แล้ว ยังไม่รู้สึกตัวนอนนิ่งต้องปลุกให้ตื่น ไปดูภาพตอนเขาเข้าไปจับกันครับ
นู่นลูกมัน
ฮะ
นู่นลูกมัน ลูกมันคนไหน รับยงในไหม
อยู่อยู่อยู่
รับยงใน
น้องก่อนครับ พี่เดี๋ยวก็ก่อน
อยู่ไหม
อยู่อยู่ เนี่ย
ผมเราเนี่ย
ครับครับ
สี่ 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 ยกขึ้นตำรวจ ยกขึ้นตำรวจเร็ว
ทำไม
ตำรวจ
ตัวไหนตัวไหน ยกขึ้นก่อน
ยกขึ้นเร็วๆเอา
ครับผม
นะ
ฮะ
ตำรวจ
ครับผม
เอา
กลับมาดูแน่เลย
ฟัง
ครับ
ปืนอยู่ไหน
ตัวนี้
เออนายซานและอยู่ใน ตอนนี้นายซานต้องจับอยู่เร็วๆมันบอกมาแล้วปืนนี่มันคว้างมึงไหวกี่บอกอยู่ใน
ตัวนี้
มึงบอกอ่ะต่อเดี๋ยวมีปัญหาเนี่ยถ้ามึงไม่บอกบอกมึงนะ
อ๋ออ๋อแต่ตอนนี้
เอา
ตา
นั่งลงเอากุญแจ
ไม่เป็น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 
เอากุญแจมือมา
ไม่ผม
เดี๋ยว
ผมไม่นี่ผมไม่นี่
ครับครับไหนเปล่าไหนวันนี้เหรอ
ครับผม ครับผม ครับผม
อ๋อ
ครับครับผม
เลยเลย
เดี๋ยว
ครับ ใจมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจมือ
มามาผมไม่นี่หรอกครับ
ครับ
ปืนมีเลยนะปืนมีกี่กี่บอก
ครับผม
มา
ผมไม่นี่ไม่ต้องจับ
ไม่ปืนตีกันเอาตามระเบียบก่อนเลย
นี่ครับเป็นคนที่หลับสนิทจริงๆ หลับกลางวันด้วย คนนี้ชื่อนายมนัสอายุ สามสิบสอง ปี เป็นคนปัตตานี คนในบ้านก็พบปืนไทยประดิษฐ์หรือว่าปืนคอนจุดสามแปดหนึ่งกระบอก พร้อมกระสุนและก็ชิ้นส่วนปืนทั้งลำกล้อง โครงลูกเลื่อนลูกเลื่อน ชุดลั่นไกขนาดจุดสามแปดครับที่เราประกอบเป็นปืนอีกหลายกระบอกครับ และก็ยังมีปืนปากกาด้วย เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ หลังจากที่ชุดสืบสวนภาคเก้าครับ เข้าไปค้นเป้าหมาย ห้า จุดในจังหวัดสงขลาตามยุทธการธรณีนี้มีคือมีแปร และก็ไปจับกุมนายลิปซานอายุ สามสิบสอง ปี หรือว่าซานแถวแถวบ้านควนสันติที่ตำบลควนลังครับ พร้อมปืนสี่กระบอก ซานก็บอกว่ายังมีปืนอีกกระบอกนะครับนำไปฝากไว้ที่มนัสเป็นเพื่อนกันครับตำรวจก็เลยตามไปค้นบ้านเช่าของมนัสเจอจริงๆครับ
ตำรวจเราเดินในบ้านเรานะ แต่เรายอมรับนะ
เจอชุดใหญ่เลย
ตำรวจไม่ได้บังคับเลยนะ
ทำปืนเถื่อนด้วย มนัสก็รับแบบงงๆครับ เพราะว่าเพิ่งตื่น ตามที่เห็นเลยครับพี่ ผมก็ไม่รู้ทีว่าเพื่อนถูกจับแล้ว ก็เลยโดนข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต เขาทำปืนกันแบบนี้เลยครับ
ยินดีให้ตำรวจเข้าคนนะ
ดูเหมือนง่ายๆ แต่ว่าถ้ายิงถูกนี่ตายจริงๆนะครับ
ต้องเตรียมแล้ว